ฉีดซิโนฟาร์มแล้วสองเข็ม แต่ภูมิไม่ขึ้นค่ะทุกคน คืออาเตี่ยกับเจ๊ของแพมไปตรวจภูมิมาค่ะ ซึ่งตรวจหลังจากฉีดซิโนฟาร์มเข็มสองแล้วหนึ่งเดือน ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลเจ้าพระยานะคะ ค่าตรวจ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ขั้นตอนก็คือทางโรงพยาบาลให้ลงทะเบียนวัดความดัน เจาะเลือดเพื่อตรวจภูมิ หลังจากนั้นก็รอผลประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าก่อนจะพบหมอค่ะ มาฟังผลของคนที่ภูมิขึ้นกันก่อนละกันค่ะ ของเจภูมิขึ้นค่ะ เย้ ผลออกมาได้ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เอ ยู to เอ็ม แอล นะคะ ซึ่งมากกว่า ห้าสิบ เอ ยู to เอ็ม แอล อันนี้ทางโรงพยาบาลใช้เครื่องตรวจภูมิของ Abbott นะคะ ซึ่งใช้หน่วย เอ ยู to เอ็ม แอล เวลาดูผลก็คือถ้าตัวเลขออกมามากกว่า ห้าสิบ แปลว่า positive หรือว่ามีภูมินะคะ และถ้าออกมาน้อยกว่า ห้าสิบ ก็แปลว่า negative หรือว่าไม่มีภูมิค่ะ โอเค ผ่านไปแล้วค่ะคนหนึ่ง แต่ของอาเตียแพมนี่สิคะ ผลออกมาได้ สี่สิบห้า เอ ยู to เอ็ม แอล ซึ่งน้อยกว่าเกณฑ์ที่ ห้าสิบ เอ ยู to เอ็ม แอล หมายความว่ายังไม่มีภูมิค่ะ อ้าว ทำยังไงดีล่ะคะทีนี้ หมายความว่าฉีดไปแล้วสองเข็ม แต่เหมือนไม่ได้ฉีดใช่ไหมคะเนี่ย จริงๆช่วงหลังจากฉีดเข็มสองหนึ่งเดือน น่าจะเป็นช่วงที่ภูมิสูงที่สุดแล้วหรือเปล่าคะ แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อก็ไม่รู้นะคะเนี่ย จะลดลงไปเรื่อยๆหรือเปล่า แต่หมอก็แจ้งว่าเป็นไปได้ค่ะ ที่จะฉีดวัคซีนแล้วภูมิคุ้มกันไม่ขึ้น นั่นก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนด้วยค่ะ อาจจะเกี่ยวกับอายุด้วยนะคะ อาเตี่ยแพมก็อายุ ห้าสิบ กว่า ส่วนเจก็อายุ ยี่สิบ กว่าค่ะ ถามพยาบาลเพิ่มเติม เขาบอกว่าช่วงนี้มีคนมาตรวจภูมิคุ้มกันโควิด หลังจากที่ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเยอะนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่วัยรุ่นเนี่ยภูมิก็จะขึ้น แต่ถ้ามีอายุอาจจะไม่ค่อยขึ้นค่ะ สูงสุดที่เห็นก็วัดภูมิได้ประมาณ สามพัน เอ ยู to เอ็ม แอล ซึ่งคนที่มาตรวจเนี่ยก็อายุประมาณ ยี่สิบ ค่ะ ส่วนค่าต่ำสุดที่วัดได้ก็ประมาณ ยี่สิบ เอ ยู to เอ็ม แอล ซึ่งคนที่มาตรวจก็เป็นสูงวัยค่ะ แต่ยังไงภูมิก็อาจจะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องฉีดกระตุ้นค่ะ นั่นแหละค่ะ แพมก็อยากมาแชร์ให้ฟังเผื่อใครที่จะฉีดซิโนฟาร์มหรือว่าฉีดไปแล้วมาดู ยังไงทุกคนก็รักษาตัวกันด้วยนะคะ ถึงจะฉีดวัคซีนแล้วก็ยังไม่แน่ค่ะว่าภูมิจะขึ้น ส่วนใครมีความรู้หรือว่ามีข้อแนะนำอะไรสามารถแชร์ได้เลยนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
วันนี้มาตรวจภูมิ ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา
สวัสดีค่ะ